ไอ้เฮ็ดมือคือไอ้อ้นนั่น
ใจ สั่ง
เออนุ่นเฮ็ดจังซั่นล่ะตั้งแต่นุ่นอยู่ทางหน้า โอ้ยงามค่ะงามงามงาม
ท่านเห็นคนที่เราหัก
เอาไปอีกไหมเจ้าย่าเอากล่องตั้มหลายหนามันปานเอาแต่นะบ่เห็นตั้มค่ะก็
ไปดี เข้าไปดีใจนั่ง ก็บ่ต้องไปเสียใจนะครับเนาะ เขาเลยมาจบแบบเท่ๆแบบล่อๆ
หนีไปไปเต้นในเพิ่น ขาซ้ำกูบอกเอฟพี่ล่ะ
ป้าที่หลังสติข้างล่างเอาเอาถึงมาไอ้ไปเลยเร็วๆมามาถึงมาพี่แล้วมาพี่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว นุ่นมึงเดินขาลงไปหยังบัด
เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวข้าดอกกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัว เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือรบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่าออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้อง กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลง ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่มหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่ม หัวใจ ซ้ำใจ ท่านท่านสอทอประเทือง ตั้งแต่เต้นมา เบิ้ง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 แม่พญา แม่หัวหน้าวงเพิ่นว่าเวลายืนจะพักกันยืนจังสี่พะนะให้ยืนจังสี่พะนะเพิ่นสอนลูกน้อง เอา เอาอีหลาลองยืนมือหน่อย เออสอทอประเทืองเอาเอาไว้เอาไว้ไหมยืนเอายืนยืนยืนขึ้นแม่บอกกันนะ เอายืนแบบแม่บอกว่าหันแม่บอกว่าให้ยืนนี่เลยเอายืนเอาอีหลาเออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิมีคนสิให้เงินอยู่ เดี๋ยวเอาเอาประกวดกันประกวดกันประกวดทายืน เอาประกวดต่อไปดีประกวดทายืนเนี่ยผู้ใดยืนงามผู้ใดยืนดีผู้ใดยืนใหญ่โอ้แม่
แปรได้ศูนย์
อ่า
เอียงกับแปรได้ศูนย์วะนะ
อันแม่พญามันบอกว่าขันผู้ใด แปรได้ศูนย์ขันผู้ใดนู่น ได้หลายกว่า ขันผู้ใดทั้งหนกทั้งนู่นนี่บ่ดิ ได้เต็มร้อย เอาอีหลาอีหลาโอ้ยเจ้ากัน มาขั้นแขวแต่เนาะ เอาท่านสทประเทืองกับท่านร่องให้คะแนนมันกันนะผู้ได้สี่ชนะเนี่ยสี่คนเนี่ยเอาทายืนที่แม่สอนลูกเอาแม่เราสอนอย่างไรลูกว่าเอายืนเอาเด้อเพราะแต่แต่อาจารย์นับหนึ่งสองสามอีหลายืนท่านั้นเด้อลูกเด้อเอา หนึ่งสองสามชึบ อันอันอันสทประเทือง อันอันอยู่หน้าตรงๆมันจะว่าเท่าไรเลยเนาะ แต่ว่าผมอยู่ข้างๆนี่ผมเห็นจังสิล่ะ ให้คะแนนไปแล้วมันบ่เอาอีหลามาอีหลามา อันอันอันนี้ผมเบิ่งหน้าผากแล้วว่ามันสิว่ามันสิอันบ่ธรรมดา เอาอีหลายืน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 ทั้งนั้น สมมตินับหนึ่งสองสามอีหลาจึกไว้แซ่ไว้ประมาณนาทีหนึ่งนะลูกเด้ออ่ะ เอาหนึ่งสองสามจึก ท่านสอสอมาเที่ยงโต๊ะถือใจหลายตบมือพวกพวกพวกนี่แหละนี่แหละพะเนี่ยว่าเออเอา ผู้ใดผู้ใดก้อนสองคนเนี่ย เออนุ่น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 มานี่มานี่นุ่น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  อันอันอันนั่งนี่นะครับผมจะบอกพื้นสู่ฟัง ผมพ่อเล่าตั้งแต่ตอนเล่าปหกแล้วมาเต้นน้ำผมเนาะสมัยเรียนอยู่ปหกเด็กก็นี่สั้นได้ละ อยู่มห้าแล้วมห้า บ่ท่านอาอยู่เนาะ ตั้งยี่สิบปียังสิอาได้เนาะเออแต่ว่าอาบ่อาแต่เพิ่งเอา นุ่นมั่นใจวะ นุ่นมั่นใจเนาะมั่นใจวะท่านชนะแท้เนาะนุ่นเนาะเออเอานุ่นตั้งท่าตั้งท่าเอาขึ้นเมียสอน อ่า นุ่นพร้อมปะ พร้อมค่ะเอาหนึ่งสองสาม ท่านร้องมาอย่างไรท่านร้องท่านร้องมา
ประธานเป็นกรรมการให้อยู่
อ่า
ประประธานว่ามาว่า
อืม
น้อยให้สาม งามให้สี่ ที่ให้ห้า อ้ายหก
อะไรทั้งทั้งโหนกทั้งนู่นเนี่ย
ทั้งหลวกทั้งรถเอาเต็มสิบ
เอ้ยท่านประธานกำลังท่านรองประธานกำลังให้คะแนนพร้อมกับท่านประธานพนมาท่านประธานสภา บัดนี้ละบาทเขาสิได้เงิน สิตามลำดับเด้ท่านผู้ใดสามารถโชว์ออกมาได้หลายกูมูผู้นั้นได้หลายกูมูเออนุ่นว่าหันโชว์เต็มที่ไปเอาเอาไปวะ นุ่นนุ่นเอาไว้ว่าหันโอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าท่านขักไปนะนุ่นเอาไว้เออเอา ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับท่านรองประธานครับท่านสทครับโปรดให้คะแนนอีกครั้งหนึ่ง เพราะเมื่อกี้ยังยังตั้งท่าไม่เต็มที่เลย นุ่นพร้อมไหม พร้อมเนาะ นุ่นเขาว่าเขาเขาเขาว่าได้ยืนในซีนะนุ่นเขาต้องยืนจุ่มซีเลยนุ่น จุ่มซีนะเออเออได้ละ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 เออแบบนั้นละเออนั่นแหละโดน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 เออเพราะว่าอาจารย์ก็จะเบิ้งน้ำ เอาได้โดนนะ พร้อมไหมพร้อม หนึ่งสองสาม ตึงตึง ตึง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  เป็นอะไรท่านท่านร้องเป็นอะไรท่านเลยถึงใจป่ะถึงใจป่ะ เออเออ ผู้สุดท้ายผู้สุดท้ายมาเลยมามามาเฮ้ยอันนี้อันนี้นี่นี่นี่แหละผู้ผมมักนี่แหละผู้นี้แหละ มันมีน้ำเขาบ่ล่ะลูก ใส่เบิ้งให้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 ไอ้จับเบิ้งให้มันมีบ่ เออ อ่าตัวหุ่นดีครับ สูงยาวเขาดีแต่จะตีเข่าหรือเปล่าเออแต่ว่าสิตีปตีเขาต้องมาเบิ้งอ่าหน่วยการกันว่ากล้ามใหญ่ขนาดไหน เอ้าพ่อหมอซื้อยังก่อน อ้น อ้นสู่เขาเด้อเอออันอันอันเดี๋ยวอาจารย์เชื่อเต็มที่เออเชื่อเจ้าว่าหันป๊าดไอ้นุ่นผมว่าธรรมดาเลยเจ้าจะต้องคักพวกเขาเด้อพร้อมไปพร้อมไปพร้อมไป อ้น เรียม ฮึบ หนึ่ง สองสามเชื่อ ฮะ ไม่ไม่ไม่ยังไม่มี ใส่เบิ้งมันมันมันเห็นอยู่ด้วยล่ะ โอ้ย เออเอาบาทนี้ให้คะแนนนี่บาทนี้ท่าน ผู้ใดชนะบาทนี้สี่คนเนี่ยมาล่ะมาลงมาหลับกันบัญชีมีรางวัลให้เด้เอออ้าวอันนี้หมายเลขหนึ่ง สอง สามและสี่กับหมอลำพันฤทธิ์ สี่คน หมายเลขหนึ่ง อ่าท่านรอง หมายเลขหนึ่งได้จากคะแนน หมายเลขหนึ่ง ให้จากคะแนนมาหันคะแนนเต็มสิบ ให้ทอกันเบิด โอ้ให้ทอกันเบิดว่าก็ต้องบาดนี้รางวัลก็ต้องทอกันเบิดเลยตี รางวัลแสดงว่าบ่ต่ำกว่าผู้ละยี่สิบบาทเลยเนาะ
ทอกันเหมือนกันสองคนเสียเปรียบต้องเฮ็ดให้คือกัน
เฮ็ดคือกันเลยเอาสั้นบ่ เอาขันจะสั้นเดี๋ยวเฮาสิแบบ เฮาเอาทาไม่ห่างมหาเสน่ห์เด้อเอาให้ท่านร่องมาท่านน้ำไหลเฮียไหลหยดหยดด้วยนะทาไม่ห่างมหาเสน่ห์ เอาเด้อ บาทนี้ ก่อนเฮาสิไปมาห่างแม่ห้างมหาเสน่ห์นี่เอาเอาก่อนนี่ก่อนเฮา เอา รอเมียพี่เผลอลงศูนย์จักบาทไม่ก็ได้อาจารย์ อันท้ามาหันเราไปลง ยูทูบ อยู่บ่ มันจะมาขายดีสบอกคนจะมาขายไปตั้งเป็นล้าน เบ้ย ระวังเพิ่นกำลังไปแลกเงินอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ คนรอผู้บ้านจะหาทางแวะไป ให้ เห็นใจคนมีเมียผู้จอบลอยเสียลงบ้าน รอรอบ่นานดอกเดือน้องเมียเปลอเจอกันไหม คำเออเออเออ แล้วถึงของน้องนั้นบ่ใหญ่ ไม่ให้มันใหญ่อยู่เหรอ หรือของอ่อนนั้นบ่ใหญ่ บ่ทอของ ของอ่อนหันกับบ่ทอของไอ้ไอ้ไอ้นุ่นเนาะ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ที่ เกียรติน้องเป็นเมียอายนั่นดังกันไปเด้อน้อง คนงามเอ เอาชั่วจ้าไป เอามาแล้วมาแล้วมาทั้งท่านรองมาทั้งท่านประธานมาทั้งท่านสอท่อมาเนี่ย ท่านลามาแล้วนั่นแหละข้าของใหญ่เห็นบ่โอ้ยขอบพระคุณครับท่านประธานครับผม เฮ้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 เอ้ย นั่นนั่นผมว่าท่านร้องตาเดียวกับผมเลยผมว่านั่นนั่นนั่นเห็นว่าเออ เห็นใจคนที่เมีย อย่าปัญหาทุกวัน จะแบ่งปันเวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรียกภรรยาไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา หน่อยนะที่จะไปหา ที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่หมายบ้านป่าปล่อยอดใจคอยคอยที่บ้านทางน้องแง่เขาคอยและเจ้าโหแค่สองคนห่างกันมานะโดดแต่บ่มีรอยเปล่ายอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร คนที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าไม่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสเดียวชื่นชมแล้วรถรักไม่ต่างบางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก นึกเสียงด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้ว เป็นห่วงเธอ ความขึ้นเธอเธอไปไหนเราความขึ้นเธอนะเธอไปไหนเราละเมื่อเจ้าจะเมียหายมาถามก็อันทำใจพี่เศร้าสุดหัวทำเจ็บแต่ก็ลงบอกพี่ใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด อยากไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ คำหนึ่งอะไรหมื่นมีพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ นี่พี่สาวผมด้วยเนี่ย ฟอดดีครับเนี่ย เป็นจังไหนคือว่าเป็นเมียไอเป็นจังไหนคือว่าเป็นเมียไอพ่อหมายบ้านตาปล่อยอดจนคอยพาเวลาพี่บางละทางไอได้รอพี่ก็รอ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 พี่ก็รอละจอบไหลลงบานคิดถึง ตาหวานทุกแรงเศร้า พี่สาวผมฟ้อนดีขนาด ข้าดองน้องเติมละจ้า